มาดูเฉลยแบบฝึกหัดสัมพันธ์ของที่หนึ่ง ว่า ยังต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง บางคนอาจจะสัมพันธ์ถูกทุกตัวแต่ว่าลืมไปแค่ตัวเดียวทำไมจึงลืม แต่โดยมากก็ทำถูกกว่าทำผิดก็บางตัวสองตัวตนเอง ที่ได้เต็มก็มีหลายรูปมาดูข้อที่หนึ่ง อันนี้คือปัญหาที่ให้มามีอยู่5ข้อ ข้อที่หนึ่ง สถานพระศาสดาปุจิย่อมตรัสถาม จัตตาโรปัญเหซึ่ง ปัญหาทั้งหลายสี่เถรังกะพระเถระ อันดับแรกเราต้องดูว่ามีอารัปปนะไหมไม่มีมีนิบาตต้นข้อความไหม ไม่มีก็เอาตัวประธาน เข้าในกิริยาคุมภาคได้เลยก็คือสถา สีกตาใน ปุจฉติ ปุจฉติอาภิบท กัตตุวาจก เมื่อเราสัมพันธ์ตัวประธานกับตัวกริยาคุมภาคเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราก็ต้องสัมพันธ์ไปตามลำดับที่เขาวางไว้เช่นวางเถรังก่อน แล้วค่อย แล้วจึงค่อยไปคือต้องสัมพันธ์เถรังก่อนเพราะมันวางไว้ก่อนส่วนจัตตารูปัญเหนี่ก็สัมพันธ์เป็นลำดับมาคือสัมพันธ์ที่เหลือที่เขาวางไว้เป็นลำดับเป็นลำดับมา บางคน เอาจากคำแปล ย่อมตรัสถามซึ่งปัญหากะพระเถระ พอเราแปลย่อมถามย่อมตรัสถามซึ่งปัญหาต้องเอาปัญหาขึ้นมาก่อนไว้เอากัตเถรังสัมพันธ์ทีหลังอันนั้นคือวิชาแปลแต่วิชาสัมพันธ์หลังจากที่สัมพันธ์ตัว ประธานกับกริยาคุมภาคเรียบร้อยแล้วที่เหลือ สัมพันธ์ไปตามลำดับที่เขาวางก็คือเถรัง ก็เป็น อากะทิตะกัมมะบางคนเป็นอวุตกรรมะบางคนมีอวุตกรรมะสองตัวเลยในประโยคนี้ ใครก็ไม่รู้ตั้งแต่นั้นแหละอาจจะเป็นแพ็คคู่เลยก็ได้ แพ็คคู่ก็เพราะว่าเอ๊ะ องค์นี้ผิดองค์นี้ก็ผิดนั่งใกล้นั่งโต๊ะเดียวกันนี่เอง ไม่ต้องใครแล้วคนแถวนั้นแหละ เถรังอากะทิตกรรมะในปุจฉติแล้วก็จัตตารวิเสนะของปัญเหวุตกรรมะในปุจฉติ ฉะนั้นที่ผิดกันคือเถรังสัมพันธ์เป็นวุตกรรมะกันมา ก็เลยผิดข้อเดียวแหละ ต่อมาข้อที่สอง นี่ อันดับเถระทั้งหลายนำไปแล้วซึ่งสัทธิวิหาริกสู่ พระเชตวันอันนี้ข้อนี้โดยมากไม่ค่อยมีคนผิดนะเถราเสกตาในนยิงสุ นยิงสุอาพยบทกัตตุวาจกสัทธิวิหาริกังก็อาวุตกรรมะในนยิงสุเชตวนังก็เป็นสัมปาปุริยกรรมะใน ในหญิงสุข้อนี้ ไม่มีคนผิด ข้อที่สาม อันนี้ก็มีอารัปนะ โมคคัลลานะอารัปนะเศรษฐี อันนี้คือประธานใน ประโยคเหตุกตวจกเราเรียกว่า เหตุกตาก็เศรษฐี ยังภริยาให้ ทอดแล้วซึ่งขนมมากก็เราก็ตัดสัมพันธ์อารัปนะก่อนโมคคัลลานะอารัปนะ ครั้งนี้จะอนุโลมให้ว่า อารัปนะบางคนเขียนมีสระมา ก็นะผมยังไม่ตรวจให้ผิดแต่ครั้งต่อไป อารัปนะ วิชาสัมพันธ์ต้องไม่มีสระ คือ แบบนี้เขียนแบบนี้เลยไม่มีสระ โมคคัลลานะอารัปนะ ก็เศรษฐีเหตุกตาในปาจาเปสิปาจาเปสิอาหิบทเหตุกตุวจก ตัวประธานเป็นเหตุกตากริยากุมภาคจะเป็นเหตุกตุวจกถ้าไม่ตรงกัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ถือว่าผิดประโยค สัมพันธ์ตัวประธานถูกแต่กริยากุมภาคเป็นกตุวจกก็ผิดบอกตัวประธานเป็น เหตุกตากริยากุมภาคเป็นเหตุกตุวจกก็ผิดฉะนั้นต้องให้ตรงกันทั้งตัวประธานและกริยากุมภาค เมื่อเราสัมพันธ์อารัปนะเรียบร้อยแล้วประธานบวกกับกริยากุมภาคเรียบร้อยแล้วที่เหลือต้องสัมพันธ์เป็นตามลำดับที่วางไว้เลยพระริยัง การิตกรรมะในปาจาเปสิ พหุงวิสนะของปูวังปูวังอวุตกรรมะใน ปาจาเปสิ แบบนี้ ข้อนี้ก็ ไม่ค่อยผิดกันเท่าไหร่ จะผิดกันข้อที่4หรือข้อที่5นี่แหละ ต่อมาข้อที่4ยักขินีวนายักษินีขาที่เคี้ยวกินแล้วปุตเกซึ่งบุตรทั้งหลายตโยวาเรซึ่งวาระทั้งหลายสาม ไม่มีอารัปนะไม่มีนิบาตต้นข้อความก็เอาตัวประธานเลยยักขินี เสกตาในขาที่ขาที่อาให้บทกตุวาจกที่เราสัมพันธ์ไปตามลำดับครับตโย วิสนะของวาเรวาเร อัจจันตะ สังโยคะใน ขาที่แล้วก็ปุตเกซึ่งก็เป็นอวุตกรรมะในขาที่ บางองค์ผิดข้อนี้ผิดข้ออะไรลืมสัมพันธ์ปุตตเก ลืมสัมพันธ์ได้อย่างไรหรือว่ารีบร้อนไปเมื่อวันพุธอาจจะ รีบร้อนหรือเปล่า โต๊ะเตอะอะไรก็อีไม่ได้ยกกันเลย <laughs> เนี่ยใช่จากกันไปโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับห้องเลย ผมก็ว่าเห็นว่าเสร็จเร็วนะยังนั่งอยู่กับโต๊ะกันอยู่เลยนะจะว่าทำปัญหา ไม่เสร็จมันก็ไม่ใช่นะ ยังเห็นมานั่งกันตอนหลังนั่งกัน ดูมือถืออยู่เลยก็แปลว่าไม่ได้รีบร้อนสักเท่าไหร่ ฮะ วันพุธไง พุธที่ผ่านมาเนี่ยไปโดยที่ไม่ยกโต๊ะ มีคนมาถ่ายรูปแล้ว บรรพจารย์อยู่ห้องประโยค3เนี่ยขายอย่างวิธุรกิจว่า <laughs> ถ่ายรูปมาให้ดู นั่นไง ไม่มีใครยกเลยโต๊ะสักตัวหนึ่ง
ไม่ยกก็อะไรยกอยู่เรียนตอนบ่าย
อ้าวยังไงกันแน่พอมีเรียนตอนบ่ายไม่ต้องยก
พุธไม่มีเรียนตอนบ่าย
<laughs> มาเจรจากันเองผมไม่รู้แล้วมาดูข้อที่5ข้อที่5ผมก็หลอกไว้ตัวหนึ่งคือเอานิปปันโนเป็นตับปัจจัยกุมภาคมา พระตัวกันว่าเด็กน้อย นิปปันโนนอนแล้วสุขขังสบายสุขขังตัวนี้เราไม่ได้แปลว่าซึ่งสุขนะ นอนแล้วสบายละตัวนี้มันเป็นอกรรมธาตุด้วยฉะนั้นมันแปลว่าไอ้สุขขังจะแปลว่าซึ่งไม่ได้ต้องเป็นแปลว่าสบายเฉยๆแล้วก็สัมภารติงตลอดราตรีทั้งปวงก็ทาระโก เสกตาในนิปันโน นิปันโน กิตบท กัตตุวาจก บางคนเพลินเป็นอาขยตบทมา ก็แปลว่าหลอกได้สำเร็จ ฉะนั้นนี่คือตามปัจจัยก็เป็นกิตบทกัตตุวาจกไม่ใช่เป็นอาขยบทกัตตุวาจก แล้วก็สัพพะติงก็ตลอดก็อาจารย์ตะสังโยคะในนิปันโนสุขัง สบายคือเขาแปลไม่ออกสำเนียงทุติยพัฒน์ก็คือกฎข้อที่6ของทุติยพัฒน์คือแปลไม่ออกสำเนียงอายตนิบาตมันเป็นวิเศษณะของกิริยาเราเรียกว่ากิริยาวิเศษณะและที่ผิดกันคือ ใช้คำเชื่อมผิดคือต้องแปลว่าต้องใช้คำเชื่อมว่าในกิริยาวิเศษณะในนิปันโนฉะนั้น ทุติยพัฒน์ ทุกตัวต้องสัมพันธ์เข้าในกิริยาคำเชื่อมจะมีแค่ ในเท่านั้น ฉะนั้นทุติยพัฒน์ทุกตัวใช้คำเชื่อมมาในทั้งหมดไม่มีคำว่าของถ้าเกิดมันเป็นวิเศษณะ วิเศษณะของนามนามอันนั้นจะแปลว่าวิเศษณะถ้าเข้ากับตัวนามถึงใช้คำว่าของได้ เช่น อะไรนะคันเมื่อความเป็นอย่างนั้นนะเอวังวิเศษณะของภาเวเนี่ย อย่างนี้คือใช้คำเชื่อมว่าของได้แต่ถ้าเกิดเป็นกริยาวิเศษณะเมื่อไหร่เอวังทำหน้าที่เป็นกริยาวิเศษณะขยายกริยา ก็กริยาวิเศษณะในฉะนั้น เข้าในกริยาให้ใช้คำเชื่อมว่าใน มีใครประท้วงไหมครับว่าผิดเพราะอะไร มีไหมครับ ไม่มีก็ได้เต็มอยู่ประมาณ 3-4 รูปนอกนั้นก็ ไม่เต็ม